องคมนตรีเป็นประธานพิธีมอบประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะภายใต้โครงการ อาร์ ดี พี บี Talk วันนี้นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีที่ปรึกษาคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานพิธีมอบประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ สิบสอง และหลักสูตรนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ สิบเอ็ด ภายใต้โครงการ อาร์ ดี พี บี Talk ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรม Prince Palace กรุงเทพ โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผ่านการศึกษาอบรมหลักสูตรต่างๆเพื่อสร้างเอกลักษณ์คนกปร.ไปยังหน่วยงานเครือข่ายตามแผนพัฒนาทรัพยากรบุคคลสำนักงานกปร.ระยะ สี่ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อขับเคลื่อนแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นประโยชน์ต่อการเผยแพร่และขยายผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้องคมนตรีกล่าวให้โอวาทโดยขอให้ทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายในการขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเอกลักษณ์คนกปร.ตัวคูณที่จะร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ขยายผลไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อสร้างความอยู่ดีมีสุขให้แก่คนไทยทุกภาคส่วน องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการอบรมนักเรียนต้นแบบโรงเรียนราชประชานุเคราะห์รุ่นที่หนึ่ง วันนี้ที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เขตบางเขน พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมนักเรียนต้นแบบโรงเรียนราชประชานุเคราะห์รุ่นที่หนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมที่เหมาะสมกับการเป็นนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนรุ่นต่อไปได้และเพื่อให้นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์มีเจตคติที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ถือกำเนิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาแก่นักเรียนด้อยโอกาส ปัจจุบันมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์กว่า หกสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศมีนักเรียนที่เปลี่ยนสถานะจากเด็กด้อยโอกาสสู่เด็กได้โอกาสกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คน มูลนิธิอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรเปิดโครงการประกวดภาพถ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ ห้า ชิงถ้วยพระราชทาน ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล ประธานกรรมการมูลนิธิอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับ สิบสี่ องค์กร จัดทำโครงการประกวดภาพถ่ายอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดชีวิตในอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีต่อการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนรักหวงแหนร่วมกันปกป้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไว้คู่แผ่นดินไทย แบ่งเป็นประเภทภาพเดี่ยว สิบสี่ รางวัล ประกอบด้วยรางวัลยอดเยี่ยมชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท และประเภทภาพเล่าเรื่องเป็นกลุ่มภาพแต่ละเรื่อง ห้า ภาพ ผู้สนใจสามารถส่งภาพเข้าประกวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สิรินธรปาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ